สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะใจสงบเมื่อพบธรรม วันนี้ขอเชิญทุกท่านวางสิ่งที่อยู่ในมือ ปล่อยเสียงภายนอกให้เงียบลง แล้วเปิดใจฟังธรรมบทนี้ให้จบ เพราะบางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดต่อความอยุติธรรม ไม่ให้อยู่ที่การพูดตอบโต้ แต่อยู่ที่ความเงียบและการปล่อยวางที่มาจากใจ ที่เข้าใจเรื่องของกรรมอย่างแท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรม มีทั้งคนใส่ร้าย คนพูดเท็จ คนทำร้ายเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราอาจรู้สึกโกรธ รู้สึกอยากเอาคืน รู้สึกว่าทำไมคนดีถึงต้องเจ็บ แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความโกรธไม่อาจดับความโกรธได้ มีแต่ความเมตตาเท่านั้นที่ดับความโกรธได้อย่างแท้จริง และนั่นคือเหตุผลที่ผู้รู้จึงเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนมีกฎแห่งกรรมคอยตัดสินอยู่แล้ว เมื่อเรายึดถือความโกรธไว้ในใจ เปรียบเหมือนเราถือถ่านไฟไว้ในมือ ยิ่งนานวันก็ยิ่งเผาใจเราเอง แต่เมื่อเราวางลง เราจะรู้ว่าใจเบาขึ้น ไม่ใช่เพราะคนอื่นดีขึ้น แต่เพราะเราหลุดพ้นจากการเป็นเชลยของอารมณ์ตนเอง ความเงียบของผู้เข้าใจธรรมจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังที่สูงกว่า คือพลังแห่งการให้อภัย พลังแห่งความเข้าใจในกฎแห่งกรรม ในวันที่คุณถูกใส่ร้าย ถูกมองไม่เห็นค่า หรือถูกตัดสินโดยคนที่ไม่รู้ความจริง อย่าเพิ่งรีบตอบ อย่าเพิ่งรีบอธิบาย ให้คุณถอยออกมาอย่างสงบ แล้วพูดกับใจว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุและผลของมัน เพราะในที่สุด กรรมจะเป็นผู้คืนความยุติธรรมให้คุณเอง ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรมได้ ไม่ว่าเขาจะฉลาดเพียงใด หรือซ่อนตัวลึกแค่ไหน ทุกการกระทำทุกคำพูด ล้วนฝากรอยไว้ในกระแสกรรมเสมอ และเมื่อถึงเวลา กรรมจะคืนทุกอย่างอย่างเที่ยงตรง ไม่เร็ว ไม่ช้า แต่อย่างแน่นอน ดังนั้นการเงียบและปล่อยวาง จึงไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือไว้ใจในความยุติธรรมของจักรวาล คือการเข้าใจว่า ความสงบคือชัยชนะที่แท้จริง ชนะโดยไม่ต้องทำร้ายใคร ชนะโดยรักษาใจของตนเองให้ไม่แปดเปื้อน จงจำไว้นะครับ ความเงียบของผู้เข้าใจธรรม มีพลังมากกว่าคำพูดของผู้ที่ยังจมอยู่ในโทสะ ปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมัน แล้วเราขอทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เมตตา และวางเฉยต่อสิ่งที่ไม่ควบคุมได้ เพราะสุดท้าย ความสงบในใจคือคำตอบที่แท้จริงต่อความอยุติธรรมทั้งปวง ทำร้ายเรารับผลเร็วๆ ก็จะค่อยๆ กลายเป็นความสงสาร เพราะเรารู้ว่าผู้ที่ทำชั่ว ผู้ที่หลงผิด ย่อมต้องเผชิญกับผลของการกระทำนั้นแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ไม่มีใครหนีพ้นได้ แม้เราจะเงียบ แม้เราจะไม่ตอบโต้ แต่กรรมไม่ได้เงียบ และจักรวาลไม่ได้หลับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ในวาจา ในการกระทำล้วนถูกบันทึกไว้ทั้งหมด และจะย้อนกลับมาอย่างเที่ยงตรงเสมอ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุคคลไม่ควรตอบโต้ความโกรธด้วยความโกรธ เพราะจะมีแต่เพิ่มไฟให้แรงขึ้น แต่จงตอบด้วยความเมตตา ด้วยการเข้าใจ ด้วยการวางเฉย เพราะการวางเฉยนั้นไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือปัญญาที่มองเห็นว่า ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุและปัจจัย เมื่อเหตุหมด ผลย่อมดับ เมื่อเราหยุดส่งเชื้อแห่งโกรธ ไฟก็ไม่มีวันลุกขึ้นอีก ใจจึงค่อยๆสงบ เย็นลง เหมือนผืนน้ำที่ไม่ถูกก้อนหินขว้างซ้ำ ในยามที่คนพูดร้าย ใส่ความ หรือทำให้เราเสียใจ ลองถามใจดูว่า เราจะปล่อยให้เขาเผาใจเราไปอีกนานเท่าไหร่ เพราะทุกครั้งที่เราคิดถึงสิ่งที่เขาทำ เรากำลังอนุญาตให้เขาเข้ามาทำร้ายใจเราอีกครั้ง แต่เมื่อเราปล่อยวาง เมื่อเราหยุดคิดถึงสิ่งนั้น ใจก็เริ่มเป็นอิสระ เหมือนนกที่หลุดออกจากกรงแห่งความโกรธ และเริ่มบินกลับสู่ท้องฟ้าแห่งความสงบ พระองค์ตรัสไว้อีกว่า โลกนี้ไม่เคยมีใครที่ทำให้คนทั้งหมดรักได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ที่สุด ก็ยังถูกคนกล่าวร้าย ถูกใส่ความ ถูกเข้าใจผิด แล้วเราผู้เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง จะหนีจากคำตำหนิได้อย่างไร หนทางเดียวคือยอมรับความจริง แล้ววางใจให้อยู่เหนือมัน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจเราจะเริ่มนิ่ง เริ่มมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่น เห็นความหลงของคนที่ทำชั่ว และแทนที่ความเกลียดจะกลายเป็นความเมตตา เพราะเขายังไม่รู้ว่า ทุกการกระทำทุกคำพูดที่ก่อกรรมกำลังสร้างพันธนาการให้แก่ตนเอง เมื่อเราเข้าใจว่ากรรมคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ทุกความอยุติธรรมที่เราพบ จะกลายเป็นบทเรียนให้เราฝึกความอดทน ฝึกความเมตตา ฝึกปล่อยวาง และทำให้ใจเราสุกงอมขึ้น จนวันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะขอบคุณเหตุการณ์เหล่านั้น เพราะมันทำให้เรารู้จักความสงบที่แท้จริง รู้จักอภัยที่เกิดจากปัญญา และรู้ว่าผู้ที่เงียบด้วยความเข้าใจในธรรม คือผู้ที่ชนะอย่างแท้จริง ชนะโดยไม่ต้องทำให้ใครแพ้ ชนะโดยรักษาความบริสุทธิ์ของใจไว้ได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเรามีสติระลึกได้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุแห่งมัน ใจก็จะไม่สั่นไหวเหมือนก่อน เราเริ่มเห็นชัดว่า คนที่ทำร้ายเราในวันนี้ เขาเองก็เป็นเพียงผู้ที่ถูกความไม่รู้ครอบงำ เขาอาจยังไม่รู้จักธรรม ยังไม่รู้ว่าความโกรธ ความอิจฉา ความอยากเหนือผู้อื่น คือไฟที่เผาใจตนเองก่อนเผาคนอื่น เราจึงไม่จำเป็นต้องชดใช้ด้วยไฟอีกกอง เพราะไฟไม่อาจดับไฟได้ มีแต่น้ำแห่งเมตตาเท่านั้นที่จะดับไฟนั้นลงได้จริงๆ เมื่อเรามองเขาด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ ความเจ็บในใจจะเริ่มคลาย ความโกรธจะเริ่มอ่อนแรง และความเมตตาจะค่อยๆเบ่งบานขึ้นในใจเราอย่างเงียบงาม พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า จิตที่ตั้งอยู่ในเมตตา ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีศัตรูคำนี้ลึกซึ้งยิ่งนัก เพราะเมื่อเรามีเมตตา แม้คนที่เคยเป็นศัตรูก็กลายเป็นครู ครูผู้สอนให้เราฝึกขันติ ฝึกความอดทน ฝึกปล่อยวางในสิ่งที่ใจยังอยากยึด และเมื่อเราผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ ใจเราจะเริ่มกว้างขึ้น เห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้เป็นเพียงกระแสแห่งเหตุและผล ไม่ต้องแบกความคับแค้นไว้ในใจ เพราะไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้แต่ความทุกข์เองก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ในยามที่คุณรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม ลองเงียบลง ลองหายใจลึกๆ และมองกลับเข้ามาที่ใจ ถามตัวเองว่า เราต้องการอะไรจากเหตุการณ์นี้ ถ้าเราต้องการเพียงการยอมรับ การเอาชนะ การเห็นเขาทุกข์ นั่นไม่ใช่ทางของธรรม แต่ถ้าเราต้องการเพียงความสงบ ต้องการเพียงการพ้นจากความเจ็บปวด นั่นคือหนทางของพระพุทธเจ้า หนทางแห่งความเข้าใจ หนทางแห่งการรู้แจ้ง ที่ไม่ต้องการให้ใครแพ้ แต่ต้องการให้ใจเราเป็นอิสระจากการยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง บางครั้งการเงียบไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะเรารู้ว่าไม่มีคำพูดใดเปลี่ยนใจคนที่ยังหลงได้ พระองค์ทรงรู้ดีว่าธรรมไม่ใช่สิ่งที่พูดให้ใครเข้าใจได้ทันที แต่คือสิ่งที่แต่ละคนต้องรู้ด้วยใจตนเอง ดังนั้นเราจึงไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เพราะความจริงไม่ต้องอธิบาย ความดีไม่ต้องประกาศ เมื่อเราทำสิ่งถูกต้องทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ สักวันทุกสิ่งจะคลี่คลายเอง และแสงแห่งความจริงจะปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ จงเงียบด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่เงียบด้วยความเจ็บ จงวางด้วยปัญญา ไม่ใช่วางด้วยความจำใจ เพราะการปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ใช่การหนี แต่คือเห็นว่าสิ่งนั้นไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา ไม่อยู่ในอำนาจเรา เมื่อใจยอมรับความจริงนี้ได้ ความทุกข์ก็สลายไปเอง เหมือนหมอกที่จางหายเมื่อแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่าน ใจที่สงบแล้วจะมองโลกด้วยความเมตตา จะเข้าใจว่าแม้ความอยุติธรรมก็เป็นครู ครูผู้พาเราไปพบธรรมอันลึกซึ้ง ที่สอนให้เราเห็นคุณค่าของความเงียบ และการปล่อยวางอย่างแท้จริง เมื่อเราฝึกใจให้อยู่กับความจริงของธรรม เราจะเริ่มเห็นว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ล้วนเป็นผลของเหตุที่เราได้เคยทำไว้ทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ไม่มีใครทำร้ายเราได้ ถ้าเราไม่เคยหว่านเมล็ดแห่งกรรมไว้ก่อน เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็จะหยุดกล่าวโทษผู้อื่น หยุดโกรธคนที่ทำให้เจ็บ และหันกลับมามองดูตนเองด้วยปัญญา ว่าสิ่งใดที่เราควรเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น สิ่งใดที่เราควรปรับ สิ่งใดที่ควรปล่อยวาง เพราะทุกเรื่องราวในชีวิต แท้จริงแล้วเป็นกระจกสะท้อนใจเราเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ เมื่อใจเราเศร้าหมอง โลกทั้งใบก็หม่นหมองตาม แต่เมื่อใจเราผ่องใส โลกทั้งใบก็ดูเบาสบาย ดังนั้น จงเฝ้าดูใจของตน อย่าให้ความโกรธเข้ามาครอบงำ อย่าให้ความอาฆาตเข้ามาบดบังแสงแห่งเมตตา เพราะเมื่อใจถูกเผาไหม้ด้วยโทสะ เราจะมองไม่เห็นทางออก แต่เมื่อใจสงบ ปัญญาจะเกิดขึ้นเอง เห็นความจริงตามที่มันเป็น เห็นว่าไม่มีใครในโลกนี้สมบูรณ์ ทุกคนต่างอยู่ในเส้นทางแห่งการเรียนรู้ เมื่อมีคนทำร้ายเรา ลองถามตัวเองว่า เราจะเลือกเป็นคนสืบต่อความเจ็บนี้ต่อไป หรือจะหยุดมันที่ใจเรา ถ้าเราเลือกให้อภัย เรากำลังหยุดวงจรแห่งกรรมไว้ตรงนั้น ไม่ให้ความเกลียดแพร่ต่อ ไม่ให้ไฟแห่งทุกข์ลามไปยังชีวิตผู้อื่น และเมื่อเราทำได้ ใจจะเริ่มเย็น จะเริ่มสว่าง เพราะการให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเอง ไม่ใช่การยอมให้เขาถูก แต่คือการปล่อยให้ใจเราพ้นจากการจองเวรที่ไม่มีวันจบ ในโลกแห่งความไม่เที่ยงนี้ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ทั้งความเจ็บ ทั้งความสุข ทั้งคนที่เคยรัก และคนที่เคยทำร้ายเรา ล้วนต้องผ่านไปเหมือนเมฆที่ลอยบนท้องฟ้า ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายนี้ก็เป็นเพียงของยืมชั่วคราว เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะเริ่มเบา เริ่มวาง เริ่มเห็นว่าการพยายามเอาชนะใครนั้นไร้ความหมาย เพราะสุดท้ายทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป และเมื่อใจวางได้จริง เราจะเริ่มสัมผัสถึงความสงบที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใด เป็นความสงบที่เกิดจากการรู้ การเข้าใจ และการยอมรับ ไม่ใช่การหนีความจริง แต่คือการเผชิญหน้ากับมันอย่างมีสติ เห็นทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเอง เมื่อถึงจุดนั้น ความอยุติธรรมที่เคยทำให้เราทุกข์ จะกลายเป็นบทเรียนแห่งการปล่อยวาง จะกลายเป็นครูที่สอนให้เรารู้ว่า การตอบแทนสิ่งที่ไม่ดี ด้วยใจที่ดี คือหนทางเดียวที่พาเราไปสู่ความหลุดพ้น เพราะสุดท้ายไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับใจเราเอง และไม่มีใครปลอบโยนเราได้เท่ากับธรรมะ เมื่อใจพบธรรม ความโกรธจะดับ ความอาฆาตจะคลาย ความอยุติธรรมจะกลายเป็นธรรมชาติของโลกที่เรายอมรับได้ และความเงียบของเราจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ พลังแห่งการให้อภัย พลังแห่งการปล่อยวางที่นำพาใจให้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง เมื่อเรายอมให้ธรรมเข้ามาอยู่ในใจ เราจะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่ควรค่าแก่การโกรธแค้น เพราะความโกรธนั้นไม่เคยแก้สิ่งใดให้ดีขึ้นเลย มันเพียงแต่เผาใจให้ร้อน เผาความสงบที่เรามี เผาความสุขเล็กๆที่ยังเหลืออยู่ จนกลายเป็นเถ้าถ่านแห่งความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ชนะความชั่วด้วยความดี ชนะความตระหนี่ด้วยการให้ ชนะความเท็จด้วยความจริง คำสอนนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำให้จำ แต่คือแนวทางแห่งการปฏิบัติที่ต้องใช้สติทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อเราเริ่มฝึกวาง เริ่มฝึกเงียบ เริ่มปล่อย ใจเราจะเริ่มสัมผัสถึงความเบาที่ไม่เคยรู้มาก่อน เหมือนคนที่เคยแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า แล้วจู่ๆได้วางมันลง ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครเห็น แต่ในใจรู้ชัดว่าเบา รู้ชัดว่าพ้น ความสุขเช่นนี้แหละ คือความสุขที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นสุขจากการไม่ยึดมั่นถือมั่น สุขที่เกิดจากการปล่อยวางสิ่งที่ผูกมัดใจเรามานาน จงอย่ากลัวการเงียบ เพราะในความเงียบนั้นมีพลัง พลังของการรู้ พลังของการเห็นตามความจริง ผู้ที่เดินตามทางธรรม ไม่จำเป็นต้องชนะด้วยคำพูด ไม่จำเป็นต้องตอบโต้ให้โลกเข้าใจ เพราะความเข้าใจที่แท้จริง เกิดจากภายใน ไม่ใช่จากเสียงที่ดัง แต่จากใจที่นิ่ง เมื่อใจนิ่ง ปัญญาจะค่อยๆโผล่ขึ้นมา เหมือนดอกบัวที่ค่อยๆพ้นน้ำ แม้โคลนตมยังอยู่ข้างล่าง แต่ดอกบัวก็ยังคงงดงาม ไม่มัวหมองตามสิ่งรอบตัว ในวันที่ใจเหนื่อย วันที่คนรอบข้างไม่เข้าใจ วันที่เรารู้สึกว่า โลกนี้ไม่เป็นธรรม ขอให้หลับตา แล้วพูดกับใจเบาๆว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพื่อสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ทุกเหตุการณ์ที่ดูเหมือนร้าย แท้จริงแล้วคือบทเรียนแห่งการเติบโต ไม่มีสิ่งใดผ่านเข้ามาในชีวิตเรา โดยไร้ความหมาย ทุกข์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ คือครูผู้สอนให้เราเห็นทางพ้นทุกข์ในวันข้างหน้า และเมื่อเราไม่หนีมัน แต่เรียนรู้มัน ใจเราจะเข้มแข็งขึ้น และสว่างขึ้นทุกวัน พระองค์ตรัสอีกว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ เมื่อใจเราสงบ ปัญหาทุกอย่างจะเล็กลงเอง เมื่อใจเราวาง ความทุกข์ทั้งหลายจะคลายตัวลงเหมือนปมที่ถูกแก้ด้วยความอ่อนโยน จงอย่าพยายามดึงแรง จงอย่าพยายามเอาชนะชีวิต เพราะยิ่งดึงยิ่งแน่น แต่ถ้าเราใช้สติและเมตตา ปมแห่งทุกข์ก็จะคลายออกด้วยความนุ่มนวล เหมือนเชือกที่ผูกมานาน แต่ค่อยๆคคลายด้วยมือที่เย็นและใจที่อ่อนโยน และเมื่อถึงวันที่เราเข้าใจธรรมอย่างลึกซึ้ง เราจะรู้ว่า ไม่มีใครต้องรับผิดชอบต่อความสุขหรือความทุกข์ของเราเลย ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเราเท่านั้น เมื่อเราวางใจถูก ทุกข์ก็จางไปเอง เมื่อเรายอมให้กรรมทำหน้าที่ของมัน เราก็ไม่ต้องเหนื่อยสู้กับสิ่งที่เกินกำลังอีกต่อไป เราจะเดินอย่างสงบ มองโลกด้วยความเข้าใจ ยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เคยทำให้เจ็บ แล้วกล่าวในใจเบาๆว่า ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา เพื่อสอนให้ข้าพเจ้ารู้จักธรรม และรู้จักใจของตนเอง เมื่อเรามองชีวิตอย่างผู้มีปัญญา เราจะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เราควบคุมได้จริง ๆ ทั้งคำพูดของคน การกระทำของคนอื่น หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละวัน ทุกสิ่งเป็นเพียงผลของเหตุปัจจัยที่เคลื่อนไปตามกรรม ไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกอย่างล้วนถูกวางไว้อย่างสมบูรณ์ตามกฎแห่งธรรม เมื่อเราหยุดดิ้น หยุดอยากให้โลกเป็นอย่างใจ ใจก็จะเริ่มเข้าใจ เริ่มเห็นความจริงว่า ความสงบไม่เคยอยู่ภายนอก แต่อยู่ในใจเรานี่เอง ผู้ที่เข้าใจธรรม จะไม่ปล่อยให้ความอยุติธรรมทำลายใจ เพราะรู้ว่ากรรมย่อมทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรง เหมือนเงาที่ไม่เคยทิ้งร่าง เหมือนเมล็ดที่ต้องงอกงามตามชนิดของมัน คนที่หว่านเมล็ดแห่งการโกหก ย่อมเก็บเกี่ยวความไม่ไว้วางใจ คนที่หว่านเมล็ดแห่งการเบียดเบียน ย่อมเก็บเกี่ยวความทุกข์ ส่วนผู้ที่หว่านเมล็ดแห่งเมตตา แม้จะถูกเหยียบย่ำ วันหนึ่งก็จะผลิตดอกออกผลแห่งความสงบอย่างงดงาม ไม่มีสิ่งใดที่ทำดีแล้วสูญเปล่า ไม่มีสิ่งใดที่ทำชั่วแล้วหลุดพ้นจากผลของมันได้เลย ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้ใจเราเป็นเวทีของความโกรธ เพราะทุกครั้งที่โกรธ เรากำลังเปิดประตูให้ทุกข์เข้ามาอยู่ในใจเราเอง จงเงียบแล้วมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ มองเห็นความหลงของผู้ทำร้ายเรา มองเห็นความไม่รู้ของเขา แล้วถามตัวเองว่า เราจะยอมให้คนที่ยังไม่รู้ธรรมมาทำให้ใจเราตกต่ำไปด้วยหรือไม่ ถ้าเราเลือกที่จะไม่ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น เพราะเราหยุดส่งต่อไฟแห่งโกรธ และเริ่มส่งต่อแสงแห่งเมตตาแทน ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้ไม่โกรธตอบคนโกรธ ชื่อว่าเป็นผู้ชนะสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะการชนะใจตัวเองนั้นยากกว่าการชนะคนทั้งโลก เมื่อเราไม่ตอบด้วยโทสะ ใจก็ไม่ร้อน เมื่อใจไม่ร้อน ปัญญาก็เกิด เมื่อปัญญาเกิด เราจะเห็นทุกข์ในความโกรธนั้นชัดเจน เห็นว่ามันไม่เคยให้อะไรดีเลย มีแต่ทำลาย ทั้งผู้อื่นและตัวเราเอง ดังนั้นผู้รู้ธรรมจึงไม่เสียเวลาโต้แย้ง แต่ใช้ทุกเหตุการณ์เป็นบทฝึกใจ ฝึกให้เห็น ฝึกให้ยอมรับ ฝึกให้วาง ในที่สุดเมื่อเราเงียบได้จริงๆ ไม่ใช่เงียบเพราะกลัว แต่เงียบเพราะเข้าใจ ใจเราจะเริ่มเป็นเหมือนผืนน้ำที่นิ่งสนิท แม้ลมแรงเพียงใดก็ไม่อาจทำให้ขุ่นได้ และในความนิ่งนั้นเอง แสงแห่งปัญญาจะสะท้อนขึ้นมาอย่างชัดเจน ส่องให้เราเห็นว่า ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ นอกจากใจเราเอง และไม่มีใครทำให้เราพ้นทุกข์ได้ นอกจากตัวเราเอง เมื่อเห็นดังนี้ ความอยุติธรรมทั้งหลายจะกลายเป็นสิ่งเล็กน้อย กลายเป็นเพียงเงาที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ความสงบในใจจะคงอยู่ ลึก เย็น และมั่นคง เพราะสุดท้ายแล้ว การเงียบและการปล่อยวาง ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการชนะอย่างสง่างาม ชนะด้วยธรรม ชนะด้วยปัญญา ชนะด้วยใจที่ไม่ถูกเผาไหม้อีกต่อไป และเมื่อเราวางได้จริง ใจก็จะเปล่งแสงออกมา แสงแห่งความเข้าใจ แสงแห่งเมตตา แสงแห่งการให้อภัย ที่ส่องนำทางให้เราเดินต่อไปอย่างสงบในโลกที่ไม่สมบูรณ์นี้ ด้วยใจที่สมบูรณ์แล้วอย่างแท้จริง บางครั้งความอยุติธรรมที่เราได้รับ มันเหมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในใจ เรารู้สึกเจ็บ รู้สึกเหมือนโลกไม่ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจน ว่าโลกนี้ไม่เคยยุติธรรมแก่ใคร เพราะโลกนี้เป็นสังขารที่ไม่เที่ยง ทุกสิ่งหมุนเวียนไปตามเหตุและผล ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรมได้เลย ต่อให้เขามีอำนาจ มีเสียงดัง มีผู้คนยกย่องสรรเสริญ แต่เมื่อกรรมมาถึง ไม่มีใครสามารถหนีได้แม้แต่ก้าวเดียว เมื่อเราเจอความอยุติธรรม ใจเรามักอยากพูด อยากแก้แค้น อยากอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจว่า เราไม่ได้ผิด แต่ยิ่งเราพูด ยิ่งเราคิด ใจเรายิ่งร้อน เพราะเรากำลังใช้ไฟสู้กับไฟ พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้ชนะที่แท้จริง คำนี้ไม่ใช่แค่คำสอน แต่คืออาวุธของผู้มีปัญญา เพราะความเงียบที่มาจากสติเป็นเกราะป้องกันกรรมที่ดีที่สุด มันไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการรู้เท่าทัน ว่าไม่มีประโยชน์ใดเลย ที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ เพราะทุกคำพูดที่ออกจากใจที่คุณจะกลายเป็นกรรมใหม่ในทันที คุณที่เข้าใจธรรมะ เขาจะไม่เสียเวลาไปกับการพิสูจน์ตัวเองต่อคนที่มืดบอด เพราะเขารู้ว่า กรรมคือศาลที่ยุติธรรมที่สุดในโลก ไม่มีใครหลีกหนีได้ ไม่มีใครลบล้างได้ และไม่มีใครเปลี่ยนผลกรรมของตนได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองยังตรัสว่า ตถาคตเพียงแต่บอกทาง ทางนั้นคือการปล่อยวาง การรู้เท่าทันใจ การไม่สู้ด้วยโทสะ เพราะเมื่อเราเลือกความนิ่ง เราไม่ได้แพ้ แต่เรากำลังตัดวงจรแห่งกรรม ที่กำลังหมุนกลับมาทำร้ายใจเรา ในยามที่ถูกกล่าวหา ถูกทำร้าย ถูกเข้าใจผิด ให้เงียบ แล้วหันกลับมามองใจตัวเองว่า เรายังบริสุทธิ์ไหม เรายังตั้งมั่นในความดีไหม ถ้าใจเรายังดี ยังไม่คิดร้าย จงมั่นใจเถิดว่า ธรรมะจะปกป้องเรา ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ แต่ด้วยพลังของความจริง เพราะความจริงไม่ต้องอธิบาย วันหนึ่ง กรรมจะพูดแทนเราเอง วันที่ความเงียบของเราเป็นคำตอบ วันที่คนที่เคยทำร้ายเราได้รับผลแห่งสิ่งที่เขาทำ เราจะรู้ว่าการปล่อยวางนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือชัยชนะที่สงบและงดงามที่สุดในชีวิต จงอย่าลืมว่า ความเงียบไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน แต่มันคือการไม่สร้างเหตุใหม่ ไม่ต่อเติมกรรมเก่า และให้ธรรมชาติจัดการด้วยกฎแห่งความยุติธรรมแท้จริง คือกฎแห่งกรรม พระพุทธองค์สอนให้เราเห็นว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นผลของสิ่งที่เราเคยทำไว้ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ใจจะไม่ดิ้นรน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่จมอยู่กับความแค้น แต่จะค่อยๆวาง ค่อยๆเย็น เหมือนน้ำที่หยุดไหลในบ่อใส แล้วเราจะมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงว่า ไม่มีใครหนีกรรมได้เลย แม้แต่ลมหายใจสุดท้าย ก็ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งเหตุและผลนี้เอง ดังนั้น หากวันนี้คุณกำลังเจอความอยุติธรรม ขอให้คุณเงียบและวางใจลงที่ธรรม เพราะทุกความเงียบของคนดีจะกลายเป็นเสียงที่ดังก้องในใจคนฟัง ในวันที่กรรมตอบแทนทุกสิ่งอย่างเที่ยงตรงที่สุด จงยิ้มอย่างผู้เข้าใจ และเดินต่อไปอย่างสงบ เพราะคุณไม่ได้แพ้ใครเลย คุณเพียงแค่ชนะใจตัวเองเท่านั้นเอง
สุดท้ายนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรายอมแพ้ต่อความอยุติธรรม แต่สอนให้เรารู้เท่าทันทุกสิ่งตามความเป็นจริง เพราะเมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งมีเหตุ ใจก็จะไม่ดิ้นรน ไม่โกรธ ไม่แค้น เราจะเริ่มเข้าใจว่า การที่คนทำร้ายเรา การที่เขาพูดไม่ดีต่อเรา ล้วนเป็นผลแห่งกรรมของเขาเอง ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรับมาถือไว้ในใจ เพราะเมื่อเราถือความโกรธ เราก็เหมือนคนถือถ่านไฟ เผาใจตนเองให้ร้อนทุกวัน ในขณะที่อีกฝ่ายอาจไม่รู้สึกอะไรเลย พระองค์จึงตรัสว่า ผู้ใดเห็นโทษในโทสะ ผู้นั้นย่อมเป็นบัณฑิต เพราะเขาเห็นแล้วว่าความโกรธไม่เคยแก้ปัญหาใด ๆ ได้เลย มันเพียงแต่เพิ่มทุกข์ให้มากขึ้นเท่านั้น เมื่อใจเรานิ่ง โลกจะนิ่งตาม เมื่อใจเราสงบ กรรมจะเริ่มคลี่คลาย และเมื่อใจเราไม่โกรธตอบ เรากำลังหยุดเหตุแห่งทุกข์ที่หมุนซ้ำมาหลายภพหลายชาติ การให้อภัยไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายถูก แต่เพราะเราเลือกที่จะไม่สร้างกรรมต่อ เราเลือกความสงบเหนือความถูก เราเลือกปล่อยวางเหนือการพิสูจน์ เพราะเมื่อใจวาง ใจจะเห็นความจริงได้ชัดเจนกว่าเดิม เห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นเพียงบทเรียนให้เราเติบโต ไม่ใช่เพื่อให้เราเจ็บปวดซ้ำๆ ทุกความเจ็บที่ผ่านมาคือครู และทุกความนิ่งคือปัญญาที่แท้จริง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่ามาฟังคลิปนี้จนจบ ขอให้คำสอนในวันนี้เป็นดั่งแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยให้ใจท่านคลายทุกข์ และเห็นหนทางแห่งความสงบ หากท่านกำลังเผชิญกับความไม่ยุติธรรม ขอให้ระลึกไว้เสมอว่า ความเงียบของคนดีคือคำตอบที่งดงามที่สุด และการปล่อยวางคือการชนะอย่างแท้จริง ขอให้เราทุกคนเดินบนเส้นทางแห่งสติและปัญญา เห็นความจริงของชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า และเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นปัญญา เปลี่ยนความเจ็บให้เป็นเมตตา เพื่อให้ใจเราสงบ เบา และพ้นจากการเวียนวนในความทุกข์ทั้งปวง ขออนุโมทนากับผู้ฟังทุกท่านที่ยังคงตั้งใจฟังธรรม ศึกษาธรรม และพยายามเปลี่ยนแปลงตนเองในทางที่ดี เพราะทุกก้าวที่ท่านเดินไปด้วยสติ คือก้าวแห่งการพ้นทุกข์ และขอให้ทุกท่านจงรักษาใจให้สงบ เหมือนดอกบัวที่เบ่งบานท่ามกลางโคลน แม้โลกจะไม่ยุติธรรม แต่เรายังสามารถมีใจที่งดงามได้เสมอ สวัสดีครับ และขอให้ทุกท่านพบความสงบในใจเมื่อได้พบธรรม